เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
เราไปกันที่พี่บุญรัตน์อภิชาติไตรสรครับ สวัสดีครับพี่บุญรัตน์ครับ
สวัสดีค่ะ
ตื่นเต้นมากครับ เลือกตั้งพี่บุญรัตน์ครับ คุณน้องหมูเด้งเขาเลือกเขาเลือกทรัมป์ครับ คุณพี่บุญรัตน์ครับ
เออก่อนจะพูดถึงเลือกตั้งนะคะจะพูดเล่านิดหนึ่งเสาร์อาทิตย์นี้ไปทอดกฐิน
ครับ อ
ทอดก๋ฐินที่วัดหนองบงโนนแดงนครราชสีมากับที่ที่วัดแม่ย่าซอมจังหวัดสระแก้ว
อใช่ อ้าว ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ครับ
สิ่งที่เห็นไม่ได้พูดถึงเรื่องกฐินแต่เห็นไปถึงว่าปีนี้เป็นปีแรกในรอบ
อืม
สามสี่ ปีที่ผ่านมาที่ทำนาได้ผล
อ๋อฮะ
ชาวบ้านก็ปลื้มมากเช้าเกี่ยวข้าวบ่ายก็ไปทอดกฐินกันเยอะมาก
ครับ
เพราะว่า นาได้ผลไง
ฮะ
ชาวบ้านก็รู้สึกว่ายิ่งได้ผลความศรัทธาในศาสนาความรู้สึกผ่อนคลายในหลายๆเรื่องก็ไปไปทำบุญทำเอ่อทำบุญกันมากขึ้นเลยนะคะ
ครับ
จากนั่งรถจากจากโนนแดงจากโคราชเอ่อจากนครราชสีมาไปสระแก้วสองข้างทางเราเห็นนาข้าวกำลังจะสุก
ครับ
แต่ที่ที่โนนแดงเนี่ยข้าวสุกแล้วคือเขาทยอยสุกกันแต่ละที่ไม่เท่ากัน
ฮะ ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วเกี่ยวข้าวได้ผลในรอบ สามสี่ ปี
ฮะ
งั้นคนไปทำบุญกันเยอะก็บอกว่านี่คือวิถีชาวบ้านนะคะ
ครับ
เมื่อเมื่อใจเป็นสุขก็เข้าหาวัด
อืมฮะฮะ
เข้าวัด ทำบุญทำทานกัน
ครับ
ค่ะ
ครับโอ้พี่บุรัตน์โอ้อันนี้ต้องขีดเส้นใต้เนาะพอเข้าวัดแล้วก็ร่มเย็นนะคืออย่างที่เราเราเองก็พวกเราเป็นชาวพุทธเนาะพอเข้าไปที่วัดแล้วจิตใจร่มเย็นจริงๆแล้ววัดหนองบงเนี่ยคุณผู้ฟังจำได้เพราะว่าเราทำบุญที่นั่นกันทั้งสองครั้งแล้วครั้งหนึ่งในปิดทององค์พระ ซึ่งก็สำเร็จเรียบร้อยเป็นพระประธานครั้งที่สองเนี่ยเราก็ชวนกันทำเอ่อสร้างองค์พระซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ใช่ไหมพี่บุรัตน์แล้วก็
ใช่ค่ะ
เราพี่บุรัตน์เนี่ยเป็นสะพานบุญคือคือเป็นเจ้าภาพสร้างพระโกนาคมโนคมนาโนเนี่ยนะครับเป็นพระองค์ที่สองในภัทรกัป ซึ่งสำเร็จไปส่วนหนึ่งคือส่วนเศียรใช่ไหมครับพี่บุรัตน์คือโอ้โหองค์พระที่จะสร้างเนี่ย องค์ใหญ่มากและจะขึ้นไปไว้บนโบสถ์นะฮะดังนั้นเนี่ยเราคุยกันคือเราคือพี่บุรัตน์วาดพี่หญิงเอ่อแล้วก็พี่มนพใช่ไหมฮะพี่ป๊อปหลายๆคนที่เป็นทีมงานที่ที่พวกเราเคยเป็นสะพานบุญมาด้วยกันเนี่ยก็บอกว่าทำแล้วยังไม่เสร็จนะและเราก็วางแผนกันว่าปลายปีนี้เราจะชวนคือทอดกฐินเนี่ยไม่ทันเพราะว่าจะต้องหลังจากหลังจากออกพรรษาก็จะมีกฐินทีนี้หลังจากกฐินจะเป็นผ้าป่าเราก็มองกันว่าไม่ต้องผ้าป่าไม่ต้องกฐินก็ได้เราก็เราก็ไปทำบุญสร้างองค์พระเดี๋ยวจะชวนคุณผู้ฟังไป follow up แล้วผมเนี่ยสัญญาว่าจะไปถ่ายทำคอนเทนต์เนี่ยมาส่งให้คุณผู้ฟังดูหมายความว่าจะเป็นวิถีชาวบ้านหรือว่าการค่อยๆสร้างคือปิดทององค์พระหรืออะไรก็ตามเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้ไปแล้วแล้วเคยบริจาคมาที่เราแล้วก็แน่นอนว่าก็ขอส่วนที่จะเป็น หรือภาษีอะไรก็ว่าไปตามขั้นตอนซึ่งเราก็ทำกันอยู่แล้วเนี่ยก็คุยกันไว้ว่าปลายปีนี้ใช่ไหมพี่บุญรัตน์เดือนธันวาเนี่ยจะขึ้นไปอีกจะจะไปอีกรอบหนึ่งที่โคราชและแอบชวนกันว่าเฮ้ยเราควรจะไปดูจะไปดูเอ่อที่เลี้ยงไก่กันที่เป็นแบบสี่ห้าพันปีใช่ไหมพี่บุญรัตน์
ค่ะ
<laughs> หรือไปไหว้
ใช่ คือไปทางโบราณคดีทางประวัติศาสตร์แล้วก็ทางศาสนา
พระต่างๆใช่ ใช่ใช่ใช่
ผสมกันค่ะ
แล้วก็ทำบุญซะด้วยอืมอืม
นี่คือ วิถีชาวบ้านคนไทยไงใช่ไหมคะบ้านวัดค่ะ
อืมอืมอืมฮะ บ้านวัดโรงเรียนเราเกริ่นเอาไว้ก่อนบ้านวัดและการศึกษาคือโรงเรียนเนี่ยนะครับบวรซึ่งบ้านก็คือพวกเราก็อยู่บ้านวัดก็เรากำลังจะไปที่วัดหนองบงแล้วก็จะต่อเนื่องไปดูไปดูไอ้เจ้าไอ้เจ้าที่ขุดประวัติศาสตร์เดี๋ยวค่อยๆชวนกัน แต่พี่บุญรัตน์ว่าจะลาอาทิตย์อาทิตย์หน้าๆนิดๆนึงเนาะวันที่สิบเอ็ดถึงสิบแปดอันนี้ลาไว้ก่อนเลยนะถ้าไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องวัดไปเนปาลก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพี่บุญรัตน์
ค่ะ
พี่บุญรัตน์ต้องเข้า
ส่งใจไปร่วมเดินทางกับคุณ
ใช่ใช่พี่บุญรัตน์ต้องเข้าสายให้ด้วยนะฮะฮะจะไปเข้าคลาสเรียนเอ่อ
<laughs> ส่งใจไปด้วย
Tibetan Singing Bowl ไปเรียนตีแล้วก็จะไปสัมภาษณ์ master ที่อยู่ที่เนปาล คือหลังจากเห็นแล้วว่าพี่บุญรัตน์เอ่อพอเข้าเข้าเข้าคอร์สแล้วเนี่ยพี่บุญรัตน์หน้าตาสดชื่นขึ้นมาก เอ๊ะก็เห็นว่าไอ้ sound healing มันได้ทีฮะก็เลยจะไปทำที่ต้นตอเขาที่เนปาลพี่บุญรัตน์คือไปดู content ที่นั่นเพื่อจะกลับมาพัฒนาต่อยอดเดี๋ยวว่ากันนะพี่บุญรัตน์เนาะ
ค่ะ
เอาทีนี้อย่างนี้เอาว่า เลือกตั้งวันนี้แล้วฮะวันนี้ข้าไปถึงพรุ่งนี้แล้วมาถึงแล้วพี่บุญรัตน์ครับ
คือคือพาดหัวสื่อเนี่ยต้องเป็นการเลือกตั้งที่คนอเมริกันเต็มไปด้วยความคาดหวังเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเป็นไปด้วยความกระวนกระวาย
อือฮึ
ว่าทรัมป์กับแฮร์ริสกัมลาแฮร์ริสเนี่ย ใครจะ ชนะเลือกตั้งแล้วผลตามมาเนี่ยจะเป็นยังไงคือ คือชาวอเมริกันเองตอนนี้ก็ก็เรียกว่าอย่างที่บอกกันทั้งทั้งหวังทั้งกลัวทั้งอะไรพวกนี้ออกมา
ครับ
ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านด้านความรุนแรงด้านการก่อการร้ายเขาจับตามองตลอดเลยนะครับว่า สื่อโซเชียลมีเดียที่เป็นของพวกขวาจัดหรือพวกกลุ่มหัวรุนแรงเนี่ยเขาเรียกร้องอะไรบ้างเพื่อจะได้ป้องกันไม่ให้เกิดความรุนแรงมาคือวันเลือกตั้งกลายเป็นวันที่ทุกคนต่างต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดหนึ่งป้องกันความรุนแรง
อือฮึ
สองคนที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งต้องไปใช้สิทธิ์เพราะคะแนนเขาสูสีกันมาก
ใช่อืม
นะคะ ไม่สามารถที่จะทำนายได้ออกมาว่า
ใครจะชนะ
ใครจะแพ้ใครจะชนะออกมา
อืม ครับ
ยิ่งโดยนาทีสุดท้ายแล้วพวกสื่อยักษ์ใหญ่เองก็เปลี่ยนวิถีคือก่อนนั้นเรามีการเลือกตั้ง
ฮะ
เลือกตั้งในไทยเลือกตั้งในสหรัฐเนี่ย
ครับ
เราก็จะเชิญนักวิชาการมาพูดข้อมูลมาอย่างนู้นมาอย่างนี้คือพูดกับวนเวียนอยู่เหมือนเดิมแหละพูดทำนายผิดก็เยอะแยะมากมายออกมา ตอนนี้เนี่ยหนังสือพีเอ่อสื่อยักษ์ใหญ่บางแห่ง
ครับ
เขาบอกว่าเนี่ยป้องกันเพราะว่าการลงคะแนนเลือกตั้ง ของแต่ละรัฐนี่นะคะเวลาทวีปอเมริกาเป็นทวีปที่อเมริกาเนี่ยเป็น เป็นประเทศที่ใหญ่มาก แล้วช่วงเวลาอย่างวอชิงตันไปที่ แอล เอ เนี่ยห่างกันสามชั่วโมง
ฮะ ครับ
ทางนี้ปิดหีบเลือกตั้งแล้วทางนั้นเพิ่งจะเปิดหีบเลื่อกตั้ง
ใช ใช่ใช่
แล้วสื่อรายงานเพราะฉะนั้นทางทางทาง
ครับ
แอล เอ ทางฟลอริดาเนี่ยบางคนเขาบอกเขาไม่ไปออกก็รู้ผลเลือกตั้งแล้วเนี่ยเขาไม่ต้องไปใช้สิทธิ์ก็ได้อะไรพวกนี้ออกมา
อ่า
ตอนนี้เขาก็ต้องพยายามระมัดระวังไม่ให้ว่ารายงานผลแล้วจะไปมีผลต่อคนที่ยังไม่ได้ลง
ไปมีผล อืม
ลงคะแนนในอีกฟากหนึ่งของมหาสมุทร
ครับอือฮึอือฮึ
นะคะเขาก็คิดวิธีกันว่าจะทำยังไงนะอย่างนู้นอย่างนี้ออกมา
ครับ
คือพยายามให้มีผลน้อยที่สุดเพราะอย่างที่บอกอะค่ะว่า เลือกตั้งที่สูสีกันมาก
ครับครับพี่บุญรัตน์มันมีรายงานข่าวอย่างเช่นวอชิงตันโพสต์นะเขาบอกคราวเนี้ยเขาไม่แสดงจุดยืนนะแล้วคนก็เมาส์กันว่าเขากลัวคุณทรัมป์ตามเช็คบิล
ค่ะ
<laughs> คืออเมริกาก็เป็นพี่เป็นตัวดีเลยล่ะ <laughs> อันนี้
คือคือ ความเห็นของคนคนประชาชนเนี่ยมักจะมีอะไรที่ประหลาดประหลาดออกมาเยอะออกมานะครับเพราะว่า
ครับครับ
เขาก็มีจะเรียกว่าข้อมูลเก่าๆของเขาฝังหัวอยู่การเลือกตั้งครั้งก่อนเป็นยังไงเป็นยังไงครั้งนี้เป็นยังไงออกมาแต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สื่อเนี่ยระมัดระวังตัวมากๆไม่กล้าฟันธงเด็ดขาดเลย
ใช่ ฮ่าฮ่า ครับ อืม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 
นะคะ แล้วสื่อข้างไหนเข้าข้างใครเนี่ย
อืม
ก็จะบอกฝ่ายนั้นชนะ
ครับ
แม้ว่าชนะสูสีก็ตาม
ฮ่า
แต่คนหนึ่งที่ฟันธงมาแล้วน่ากลัวมากเลย
ครับ
คืออดีตประธานาธิบดีเมดเดเวฟของรัสเซียซึ่งตอนนี้เป็นรองประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติของรัสเซีย
อ่าครับครับ
เขาบอกถ้าทรัมป์เลือกตั้งทรัมป์ชนะแล้วก็ไปจัดการเรื่องยูเครนเนี่ยระวังนะว่าจะกลายเป็น เจ เอฟ เค คนที่สอง
เออใช่ผมเห็นข่าวนี้ก็ตกใจอยู่
คำว่าเจเอฟเค คือถูกลอบสังหาร
ถูกยิงฮึมฮึม
แล้วทฤษฎีการลอบสังหารของของ เจ เอฟ เค เนี่ย
ฮะ
ก่อนนั้นบอกเลยว่าคิวบาบอกเลยว่ารัสเซียแต่ตอนหลังก็บอกไม่ใช่เป็นมาเฟียแล้วยิ่งใกล้เข้ามาก็บอกคือหน่วยความมั่นคงเอง
ฮะ ใช่
คือทฤษฎีเนี่ยเริ่มใกล้ตัวว่าคือฝีมือของ คนรอบตัว เจ เอฟ เค เอง
อืมอืมคนคนใช่ครับ
นะคะเป็นเป็นสิ่งที่เชื่อก็คือทฤษฎีเริ่มจากเดิมที่โทษรัสเซียโทษนู่นโทษนี่ออกมานะคะตอนนี้บอกว่าจริงๆคือคนใกล้ตัวอยู่ในหน่วยความมั่นคงนี่แหละ
ฮะ ฮะเป็นคนในนี่แหละ ใช่
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเรื่องของเอ่อการที่ถ้าสมมติทรัมป์ได้รับเลือกตั้งนะคะแล้วพยายามเขาบอกว่าเขาชอบคุยไงว่าโอ้ยชนะปั๊บเนี่ยเดี๋ยวโทรศัพท์หา ปูตินปั๊บเดี๋ยวปัญหายูเครนจะยุติเขาบอกไม่เลยระวังแล้วกันว่าผลตามมาคือตัวเองอาจจะเป็นเหยื่อ
อืม
นะคะ
อือหือ
และนี่ก็เรื่องเรื่องที่แบบ สื่อจับตามองทุกเรื่อง
แหมพี่บุญรัตน์อืม
แล้วบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ทำให้อเมริกาแตกเป็นสิ่งเสี่ยง
ฮะฮะกรณี เจ เอฟ เค เนี่ยพี่บุญรัตน์ถ้าเราเราพอจะย้อนจำได้ตอนนั้น เจ เอฟ เค เขาเป็นคนที่ต่อต้านสงครามพอสมควรนะแล้วเขาก็เป็นขวัญใจอเมริกันละเป็นเป็นประธานาธิบดีที่ที่ที่คนอเมริกาชอบแล้วเขาพูดเก่งถ้าชี้มือบนฟ้า
เขาชอบเพราะว่า หล่อไง
เอาหน้าแต่ดีด้วยแล้วก็อย่างว่านะโอ้โหเรื่องราวเบื้องหลังชุกพวกฮอลลีวูดก็ชอบเพราะว่าเป็นแฟนมาริลีนมอนโรมากอะไรมากนะข่าวเขาเยอะมากแล้วก็
เสือผู้หญิงก็จริงๆแล้วก็เป็นเสือผู้หญิงคนหนึ่งแหละเออ
เป็นเสียงผู้หญิง <laughs> ใช่ใช่ใช่แต่
เป็นแบบนักการเมืองชายในยุคก่อนอ่ะผู้หญิงรายล้อมใช่ไหมคะ
ยุคนั้น ใช่ใช่แต่ว่าความที่ตอนนั้นก็ในว่าไม่เอาสงครามสุดท้ายก็ถูกยิงอย่างที่ว่าแล้วก็ทฤษฎีสมคบคิดต่างๆหรือทฤษฎีต่างๆก็ใกล้ตัวเข้าไปทุกทีว่าเป็นคนในอเมริกาด้วยกันขณะ
จ้ะ
อาร์ เอฟ เค ออกมาประกาศตอนนั้นที่จะลงสมัครคราวนี้เขาบอกว่ามันเป็นคนในเขาระบุไปเลยว่าเป็นเป็น ซี ไอ เอ อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้โอ้โหสะดุ้งกันทั้งเมืองแต่ว่าแน่นอนว่าหลักฐานที่มันจะเชื่อมโยงให้มันเกิดผลได้จริงมันมันไม่มีมันยังไม่ชัดเจนก็ เคยออกมาเปิดเผยไอ้คดีนี้แล้ว ก็ไม่มีอะไรในกอไผ่คือหมายความว่าก็จับต้องอะไรยังไม่ได้พี่บุรัตน์ดังนั้นการที่รัสเซียชี้ประเด็นเนี้ยคือว่าก็เอ๊ะไม่รู้จะตีความว่ายังไงพี่บุรัตน์ตีความว่ายังไงฮะ
คือหนึ่งเตือนเรื่องยูเครน
อืมอืมอืม
อย่าผลีผลาม
อืมอืมอืม
นะคะแล้วก็สองเป็นการเยาะเย้ยการเมืองอเมริกันเพราะจริงๆก็คือมาเฟียเหมือนกันแหละ
ครับ อ่า <laughs> อืม
ถ้าพูดกันตรงๆในสายตานักวิเคราะห์แต่เขาคงไม่ติดไปถึงขนาดนั้นนั่นหมายถึงว่าการเมืองเบื้องหลังการเมืองก็คือเรื่องของความรุนแรง
ครับ ครับ
นะคะไม่เห็นด้วยก็คือใช้วิธีการลอบสังหารเนี่ย
อืม ฮะ
การลอบสังหารนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เดี๋ยวนี้ไม่ทำเดี๋ยวนี้ทำง่ายขึ้นทรัมป์เองก็ถูกลอบสังหารที่เขาอ้างมาสองครั้ง
อือฮึ
ตอนช่วงหาเสียงเพราะฉะนั้นคนก็มองกันว่าคนที่ชอบทรัมป์ก็ชอบเลยไม่ชอบทรัมป์ก็ไม่ชอบเลยแล้วแล้วเดี๋ยวนี้คนก็จะคิดว่าวิธีตัดสินปัญหาที่ดีที่สุดคือ
อืมอืม
ฆ่าซะ
อืม
คือคนเดี๋ยวนี้เริ่มมีความคิดแนววิธีตัดสินปัญหาที่สุดคือเก็บซะใช่ไหม
โอ้โหโอ้โอ้โอ้เราก็เห็นในในตะวันออกกลางก็ใช้วิธีนี้นะพี่บุญรัตน์เนาะก็เราก็เห็นว่าหน่วยสายสายลับของอิสราเอลก็ลอบสังหารฝั่งตรงข้ามอ่ะอันนี้มันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดเข้าข้างไม่เข้าข้างใครนะพี่บุญรัตน์เนาะมันเป็นความจริงเชิงประจักษ์อืมเข้าใจได้เข้าใจได้แบบโหดๆนะพี่บุญรัตน์
ค่ะ
<laughs> เข้าใจได้แบบโอ้โห
ใช่ใช่แต่คือเราไม่ได้สนับสนุนวิธีการนี้แต่ว่าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาชี้ให้เห็นว่า
โหดว่ะ ใช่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  มันเป็นอย่างนี้อืม
สิ่งที่เราไม่คิดว่าจะเป็นหรือไม่อยากให้เป็นเนี่ยเขาทำได้ทั้งนั้นเพราะว่า
มันเป็น ใช่ใช่
เรื่องผลประโยชน์คือผลประโยชน์สูงสุด
อืมอืมอืม
และอย่างที่เราเคยพูดหลายครั้งว่าการเมืองอเมริกันเหนือการเมืองก็คือเรื่องของผลประโยชน์มหาศาลของบริษัทสัตว์ยักษ์ใหญ่
ต่างๆอืม่ใช่ใช่ครับ
ตางๆนะคะ งั้นพวกนี้เนี่ยเขาจะมีกลุ่มหนึ่งที่ ใช้ความรุนแรงในการตัดปัญหา
อือฮึอือฮึฮ่าฮ่าดังนั้นก็มองข้ามประเด็นนี้ไม่ได้จริงๆนะพี่บุญรัตน์คือมองข้ามไปไม่ได้เพราะว่าเจ้าตัวโดนยิงไปแล้วอ่ะเฉียวหูอย่างที่เราทราบอะในรอบนี้อ่ะเออแต่ว่ามันจะส่งผลยังไงกับการเลือกตั้งก็เดี๋ยวจะรู้แล้วเดี๋ยวภายในวันนี้เนี่ยโอ้พี่บุญรัตน์มองไงต่อฮะ
ค่ะ ก็ก็อย่างที่บอกคือไม่กล้าชี้ชัดแม้ว่าใจเราจะรู้ว่าคนอเมริกันสุดท้ายอาจจะต้องเลือกทรัมป์นะคะ
อือฮึ
เพราะคิดว่าทรัมป์ยังเด็ดขาดกว่ากัมลาแฮร์ริสแล้วก็มีสีสันมีอะไรมากกว่าแต่ว่าเราก็ไม่กล้าฟันธงว่าอย่างนู้นอย่างนี้ออกมาใจเราเราก็บอกว่าถ้ากัมลาแฮร์ริสขึ้นมาเนี่ยโลกคงจะสงบมากกว่านี้
อืม อืม อืม
แต่แต่อย่างที่บอกกับการเมืองคือเรื่องของผลประโยชน์
อืม
แล้วก็คือเรื่องวิถีชาวอเมริกันซึ่งเขามองว่าใครจะทำให้เขาอิ่มมากกว่ากัน
อ๋อฮะฮะ โอ้
ค่ะ
สุดท้ายมันก็มันก็วัดกันที่กองทัพเดินด้วยท้องใช่ไหม <laughs> รัฐหมายความว่า
ใช่ใช่เพราะตอนนี้ไม่ใช่ตัวตัดสินไม่ใช่เรื่องปัญหาปาเลสไตน์ไม่ได้ปัญหาเรื่องของยูเครน
เศรษฐกิจ อืมอืม
ปัญหาฉันน่าจะใครจะให้ให้ฉันกินแต่ทรัมป์จริงๆเป็นคนโหดนะ
อือฮะ
คนไม่ค่อยเล่นตอนนั้นนั่งนั่งทำเขียนข่าวเขียนสารคดีเรื่องหนึ่ง
ครับ
ทรัมป์เป็นคนที่ประกาศว่างบประมาณอาหารเช้าของเด็กนักเรียนเด็กโดยเฉพาะเด็กประถมเด็กอนุบาลเนี่ย
อือฮึ
ตัดฉับทันที
โอ้
โอบามาเนี่ยเป็นคนให้งบประมาณด้านนี้แล้วตัดฉับปั๊บเนี่ยปรากฏว่า
ฮะ
เช้าเด็กนักเรียนยังไม่รู้เรื่องเลยก็ไปไปถือถาดไปเอาอาหาร
ไม่มีกิน
พอพอพอถือปั๊บจะต้องเขาต้องต้องสแตมป์ว่ารับอาหารแล้วเนี่ยตรงข้อมือ
โถ ครับ
ปรากฏบอกว่าคนนี้เป็นเด็กได้นู่นดิเด็กที่แบบได้รับ งบประมาณนี่เขาเอาถาดอาหารคืนแล้วอาหารทิ้งในถังขยะ ทำทันทีเลยคนคนที่เห็นมาเนี่ยนั่งร้องไห้เลย
โอ้
แล้วคนที่เป็นแม่เป็นแม่ครัวแล้วต้องดึงถาดของลูกแล้วเอาแล้วอาหารแทนที่จะไปวางเฉยๆนะเอาอาหารไปทิ้งขยะให้เด็กเห็นว่าเธอไม่มีสิทธิ์ได้กินต่อไปแล้วอาหารฟรีมื้อเช้า
โอ้
โอ้ยเขาโหดมากเลยนะคะแล้วแต่ละรัฐทำตามต้องทำตามแล้วก็นั่งบ่นกันแต่ก็ไม่มีใครต่อต้าน
โอ้โห
แล้วเรื่องที่การจัดการกับผู้อพยพจากที่ติดชายแดนเม็กซิโก
อือฮึ
คุณดูเขาไม่ใช่มนุษย์เลยอ่ะ
อืม
ผลักดันไปนอนเต็นท์กลางทะเลทรายเต็นท์นั้นก็คละเคล้ากันเด็กผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชาย
อืม
การกินอยู่ก็คือไม่เหลียวแลเลยแล้วเด็กหายเยอะเขาคิดว่าเด็กที่หนีข้ามแดนมาเนี่ยตกเป็นเหยื่อแก๊งค้ามนุษย์ก็เยอะ หายไปจากค่ายอพยพ
อืม อืมอืม
เขาเป็นคนโหดแต่พูดตรงๆว่าเพื่อบรรลุนโยบายของเขาแล้วเขาทำอะไรก็ได้โดยไม่สนใจ
อืม ฮะ
ชีวิตเด็กนักเรียนจู่ๆเด็กอนุบาลถูกกระชากอาหารเช้าคุณคิดดู
โหดสุดอ่ะอืม
โหดสุดเลยอ่ะ
ฮะฮะ
แล้วก็เรื่องที่แบบเด็กก็ไปในค่ายอพยพก็ถูกปล่อยปละละเลย
อืมอืมอืม แหมเจ้าตัวรู้ไหมเนี่ยว่าผลของ <laughs> ของการตัดสินใจ
แล้วสื่อถูกปิดปากนะ
เออฮะฮะ
มีสื่อไม่ไม่กี่ฉบับไปเล่นเล่นแล้วก็ถูกปิดแบบห้ามห้ามเข้าไปทำข่าวด้านนู้นด้านนี้ออกมา
อ๋อจริงจริงคุณทรัมป์นี่เขาโหดกับสื่อมวลชนนะฮะเพราะว่าเขาเขาเขาตามเช็คบิลน่ะเออแล้วตัวเขาเองก็เข้าใจเรื่องสื่อดีเพราะเขาก็อยู่ในวงการนี้เขาก็มีพรรคมีพวกด้วยล่ะเออก็โอ้เขาก็เป็นแบบมนุษย์ขวาแบบ ขาวอ่ะแบบสุดอะพี่ <laughs> ไม่รู้พูดไง
เขาเขาเป็นคนขวางโลกเขาพูดตรงเขาเป็นคนค่อนข้างขวางโลกมากเลย
เออฮะ
นะคะอะไรที่เราคิดว่าดีเนี่ยเขามองเป็นอีกมุมหนึ่งออกมาแล้วเขาทำโดยไม่คิดถึงอะไรทั้งสิ้น
เออเนาะ
บาปบุญเขาไม่คิดถึงค่ะเขาคิดถึงว่าเขาจะต้องเป็นประธานาธิบดีให้ได้
โอ้พี่บุญรัตน์ขอต่ออีกนิดหนึ่งจริงๆหมดเวลาในวิทยุนะครับขอต่ออีกนิดหนึ่งเพราะว่าเพราะว่าอยากให้พี่บุญรัตน์ชี้ว่าสุดท้ายเนี่ยพี่บุญรัตน์ถ้าคือพี่บุญรัตน์สังหรณ์ว่าจะเป็นทรัมป์แต่ว่าบนคะแนนเนี่ยคือใน swing state คุณทรัมป์เขาก็เขาก็ชนะไปหลายรัฐเจ็ดรัฐก็ชนะไปสักห้าอะไรก็ตามแต่มันก็พลิกพลิกพลิกนาทีต่อนาทีชนิดแบบ
คืออย่าลืมนะว่าที่เขาสัมภาษณ์ความเห็นนั่นคือ popular vote ขอย้ำว่าเขาเอาคะแนน
ใช่
electoral vote คือคณะผู้เลือกตั้ง electoral college
อือฮึอือฮึอือ
นะคะคณะผู้เลือกตั้ง
อืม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 เข้าใจ
เพราะฉะนั้นเราบอกมาโอ้คะแนนคะแนนนี่สูสีสูสีนั่น popular vote คือถามความเห็นประชาชนเขาอยากได้แต่ความเห็นประชาชนไม่ใช่คะแนนตัดสิน
อืมอืมอืม
คะแนนตัดสินคือคะแนนของคณะ popular vote ซึ่งต้องดูแล้วว่าเลือกไหน
อือฮึอือฮึ
เพราะว่าคะแนนตัดสินนี้เคยพลิกล็อกครั้งที่ทรัมป์เลือกตั้งกับ แข่งกับเอ่อ
ฮิลลารีคลินตัน
ฮิลลารีคลินตัน
อืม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 
แล้วทำได้ popular vote ได้ popular vote แพ้แพ้ฮิลลารีแต่ electoral vote ทรัมป์นำลิ่วเกือบทุกรัฐ
อืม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  พี่บุญรัตน์อีกอีกชั่วโมงเอออีกวันหนึ่งเนี่ยจะเกิดขึ้นมองว่า มีรายงานข่าวที่คุณทรัมป์เขาเริ่มจะพูดว่าเริ่มจะพูดว่าเขาจะโกงเขาจะถูกโกงกันหรือแต่คือถ้าเขาไม่โดนโกงเขาจะชนะคือเขาเริ่มปูทางล่วงหน้าอีกแล้ว
ใช่ใช่เขาเริ่มพูดคำนี้มาหลายครั้งแล้วค่ะเหมือนว่า
เออ เออ
จริงๆแล้วเขาต้องชนะ
อ่าฮะ
แต่ถ้าเขาแพ้เมื่อไหร่แสดงว่าถูกโกงคือเขาไม่มองมองคนอื่นเลยว่าไม่เลือกเขาก็ได้อะไรพวกนี้คือถ้าแพ้ก็แปลว่าถูกโกง
เออ อ่าฮะ
ใจเขาเป็นแบบนี้ใจไม่ได้เป็นนักเลงกันนะคะว่ายอมรับผลแพ้หรือชนะอะไรพวกนี้ออกมา
อ่า อ่าอ่า
เขาพูดดักคอไว้แล้วเขาจะได้เป็นช่องทางในการฟ้องร้องไง
ฮ่าฮ่า
สู้คดีทางศาลอีกต่อไปครั้งที่แล้วเขาบอกเขาแพ้เพราะว่าศาลไม่ยุติธรรมศาลตัดสินแบบแบบแบบจริงๆเขาต้องชนะแล้วศาลยังแบบรีบร้อนตัดสินให้ตัวของปู่ไบเดนไบเดนชนะอะไรพวกนี้ออกมา
อ่าครับ พี่บุญรัตน์เป็น
คือกระบวนการยุติธรรมเขายังเขายังด่าเอาอย่างนี้กันเพื่อเพื่อที่ว่าฉันจะต้องชนะ
ค่ะ เข้าใจพี่บุญรัตน์พี่บุญรัตน์เป็นคนที่เป็นสื่อมวลชนหญิงที่เกาะติดเรื่องสิทธิสตรีมาตลอดตลอดชีวิตคือในไทยเนี่ยต้องบอกว่าคุณบุญรัตน์อภิชาติไตรสรเนี่ยเกาะติดเรื่องสิทธิสตรีมาตลอดคือถ้าประเด็นนี้มันกลายเป็นประเด็นที่ใหญ่ขึ้นมามากพอสมควรเลยทีเดียวในการเลือกตั้งครั้งนี้ของสหรัฐมองประเด็นนี้ยังไงพี่บุญรัตน์
คือคือทรัมป์เนี่ยด่ากมลาแฮร์ริสและด่าสื่อหลายสื่อ
อืม
ในวินาทีสุดท้ายกรณีที่ไปบอกว่าผู้หญิงมีสิทธิ์เลือกตั้งโดยไม่ต้องไปถามความเห็นของสามี
เออ <laughs> ใช่
เราทำเพื่อตัวเราเองโดยเฉพาะเรื่องการทำแท้ง
เออ
เพราะทำแท้งที่ชาวอเมริกันถือเป็นเรื่องใหญ่มากและเป็นปัญหาชี้ขาดแล้วก็
ใช่ใช่มันมันมันเป็นเรื่องศาสนาด้วยหลายมิติหลายมิติใช่ฮะ
สู้กันมาหลายสิบปี นะคะ
ฮะฮะฮะ
อยู่ที่ว่านักการเมืองกลุ่มไหนขึ้นมาถ้านักการเมืองที่แนวคิดขวาขึ้นมาปั๊บก็แก้กฎหมายห้ามทำแท้ง
อืม
ถ้านักการเมืองไหนยุคไหนที่คิดว่าแนวคิดเสรีนิยมนำมาก็เปิดทำแท้งเสรีแต่คำว่าเสรีหมายถึงว่าต้องไม่เป็นอันตรายต่อแม่และเด็ก
อือหือ อืมอืมอืม
นะคะ
ครับ
คือมีเงื่อนไขแต่เวลาเขาพูดพูดสั้นๆปั๊บก็เหมือนว่า ผู้หญิงก็บอกทำไมนอนกับสามีเมื่อนอนเนี่ยนอนกับผู้ชายเนี่ย
อืมอืม
ไม่ได้คิดออกมาแต่เวลาเรื่องมีมุกมีลูกนี่ต้องมานั่งทำแท้งคือ
อืม โอ้ย
คือไปหา ไปดูถูกผู้หญิงเนี่ยกลายเป็นการกดทับผู้หญิงอีกครั้งหนึ่งทั้งๆที่การทำแท้งเนี่ยมีวิธีการและมีข้อห้ามข้อจำกัดอยู่หลายข้อด้วยไม่ใช่ว่านึกจะทำแท้งก็ทำแท้งทันที
ฮะ ฮะ อืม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 ดังนั้นดังนั้นดังนั้นรอบเนี้ยก็จะมีเสียงว่าแต่ว่าพอสุดท้ายพอเลือกตั้งผ่านไปแล้วมันก็จะผ่านไปนะฮะไม่ค่อยได้เรียนรู้ว่าว่าผลออกมาเป็นยังไงคือจริงๆอยากให้ฝรั่งเนี่ยเขาเริ่มทำโพลขึ้นมาว่าสุดท้ายเขาแพ้ชนะกันเพราะอะไรกันแน่คือก่อนก่อนนะเออมันไม่มีพี่ใช่อันเนี้ยขอบอกเลยนะถ้าฝรั่งที่ไหนฟังอยู่จะได้รู้แล้วกลายเป็นหนังสือพิมพ์หรือสื่อที่จะมีคุณค่ามากเพราะว่า
นะคะ ค่ะ ไม่มีพอถึงเวลาทิ้งเลย มีมีปัญหาหนึ่งที่หายไป
อืมอืม
ครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก
ครับ
คือการที่รัฐรัฐเท็กซัสแคลิฟอร์เนียจะขอแยกตัวเป็นเอกราช
จำได้เราเราดูข่าวนี้อยู่
เพราะไม่ใจไม่พอใจผลการเลือกตั้ง
ใช่จำได้
แต่ครั้งนี้แต่ครั้งนี้ไม่มีเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วเหมือนกับว่า
เออเงียบไป
ฉันสนใจแต่เรื่องอื่นระหว่างทรัมป์กับคามาลาแฮร์ริสอะไรพวกนี้ไป
ใช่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 
นะคะ ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยโอ้ยรัฐเอ่อเอ่อเท็กซัสจะแยกตัวเนี่ยมันมีมันมีประเด็นจริงๆแต่ว่าก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยยอมรับกันว่ามันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่แต่ว่าก็เงียบกันไปแล้วก็ผ่านกันไปมันก็มีคนที่อยากจะทำให้ตรงนั้นก็เกิดขึ้นในเรื่องในบ้านเขาอะไรก็ตามแต่ไอ้ผลของการเลือกตั้งหลังจากหลังจากเลือกแล้วเนี่ยแหมมันจะทำให้เราเรียนรู้แล้วก็เป็นข้อรู้ต่อไปในอนาคตเนาะ
การเมืองระหว่างประเทศจะสนุก
อ้าวพี่บุญรัตน์มีอีกเรื่องหนึ่งที่
หลังเลือกตั้งแล้วทีนี้เราไม่ได้สนใจปัญหาปากท้องชาวอเมริกันละคือปัญหาการเมืองระหว่างประเทศละทีนี้
จริงจริงเดี๋ยวหลังจากเรื่องเราจะรู้พี่บุญรัตน์มีอีกข่าวหนึ่งพี่บุญรัตน์บอกว่าน้ำท่วมสเปนผมเห็นข่าวนี้แล้วล่ะผมสงสารมากเลยคือคือคือพระองค์ท่านถูกปาโคลนใส่ที่สเปนกษัตริย์สเปน
คือคือจริงๆแล้วสื่อพาดหัวผิดแต่ว่าเพื่อเรียกเรียกคนอ่านเนี่ย
ฮะ ครับ
เวลาน้ำท่วมเนี่ยเรานึกถึงเมืองไทยคนที่ต้องรับผิดชอบคือนายกรัฐมนตรีหรือประธานาธิบดี
อืมอืม ใช่ เออนักการเมืองไม่ใช่เกี่ยวกับสถาบันเลย
แล้วปรากฏว่าเที่ยวนี้ประธานาธิบดีเนี่ยเกาะติดสมเด็จพระราชาธิบดี
เออสเปนนะครับอืม
ของสเปนคือสเปนน้ำท่วมใหญ่คนตายสองร้อยกว่าคนค่ะ
ครับ ห้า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 
แล้วเขาไม่เหมือนเมืองไทยเมืองไทยเนี่ยไม่ได้พูดถึงว่า นายกจะไปไปไม่ไปคือคนไทยภาคประชาชนเนี่ย
อืม
รวมพลังเป็นหนึ่งเดียวกันไปช่วยชาวบ้านเอง
ทันทีก่อนอืม
ภาครัฐไปเกาะติดจะหวังเก็บเกี่ยวผลประโยชน์คนก็ไม่สนใจช่างเอง
อืมอืม อืม
เองไม่มีความเมตตาเองจะมีแต่เรื่องการเมืองสุมกระบาลก็ช่างเอง
<chuckles> เราช่วยกันเองก่อนอืม
นะคะ แต่ว่าอเมริกาที่ที่ที่ของสเปนเนี่ยคือน้ำท่วมฉับพลันเหมือนกัน
สเปน อืม ห้าห้าห้า
แล้วคนตายกว่าสองร้อย
ครับ
แล้วแล้วเขาโกรธมากที่หนึ่งรัฐไม่มีการเตือนภัยล่วงหน้า
อืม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 
ของเราเองก็แทบไม่มีการเตือนภัยล่วงหน้าเหมือนกันเรื่องไอ้ดินโคลนถล่มใช่ไหมคะ
ครับ ครับ อือฮึ
สองคือการช่วยเหลือชักช้ามาก
สี่วันนะพี่
ผ่านมาตั้งนานแล้วความช่วยเหลือยังไปแทบไม่ได้คือจริงๆเขาจะปาโคลนใส่นายกรัฐมนตรี
อืม ใช่ เออ
แต่นายกรัฐมนตรีเนี่ยแสนรู้มากไม่ไปเองคือ คือขอตามเสด็จ
เออ
พอตามเสด็จปั๊บตัวประธานประธานก็ต้องกลายกลายเป็นคิงและควีน
ไปบังไว้อืม ใช่ใช่สงสารท่านเลย
ใช่ไหมคะแล้วพระองค์ท่านก็สูงด้วย
ใช่อืม
เป็นเป็นกษัตริย์ที่ smart มากตอนตอนหนุ่มเนี่ยหล่อมากเลยนะคะ
เออคิงฟิลิเป้อะฮะใช่จำได้พี่คิงฟิลิเป้อืม
เพราะฉะนั้น ก็เลยไปพาดหัวว่า ว่าเนี่ยทำไมไม่เตือนภัยคือหน้าที่เตือนภัยเป็นหน้าที่รัฐไม่ใช่ของกษัตริย์
อืมใช่แล้วก็เอาพระองค์ท่านไปบังไปอ้าง
แต่ว่าเพราะพระองค์เสด็จไง
อืม
แล้วก็ทรงสูงด้วยนะคะคนก็เลยปาโคลนมา
ใช่ใช่ใช่ โอ
นายกรัฐมนต้รีก็เลยหลบอยู่หลบอยู่เหมือนกับว่าฉันพึ่งบารมีของพระองค์ท่านฉันฉันไม่ถูกประชาชนด่า
เออควีนเลติเซียร้องไห้ด้วยอ่ะพี่อืมเข้าใจเข้าใจ
คือข่าวเนี่ยพาดหัวผิด แต่ว่าเป็นพาดหัวที่ทำให้ทุกคนเข้าใจว่าจริงๆแล้วต้องยกพระองค์ท่านมากเลยสงบเยือกเย็นแล้วไม่ตอบโต้
อืมอืม อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นความสง่า
คือคือต้องยกยกพระจริยวัตรนี้ว่ายกย่องมาก
ของคิง อืมอืม ครับ
นะคะ
ครับครับ
ไม่โมโหไม่อะไรเลยพระราชินีก็เหมือนกันค่ะก็พูดไปมีเศษโคลนมากระเซ็นกระสายถูกบ้างก็ไม่เป็นไรก็คุยไปแล้วก็ค
อืม อืมอื่มอืม
อยๆคุยกับคนที่เข้ามาบอกว่าเออเรื่องนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้คือทำความเข้าใจกัน
ถ้าความช้าของรัฐบาล
ถ้าพระองค์ทรงกริ้วเมื่อไหร่เนี่ยนะคะเสร็จทันทีตกเป็นเหยื่อสื่อ
อื ม ใช
ตกเป็นเหยื่อ่ของคนที่ต้องการจะล้มล้างสถาบัน
ใช่ใช่ใช่คือสุดท้ายเนี่ยรัฐบาลช้าแล้วก็เอาคิงกับควีนของสเปนในคิงฟิลิเป้เนี่ยไปด้วยแล้วพระองค์ถูกปาอย่างที่พี่รัฐว่านะเขาคงอยากจะปารัฐบาลสุดท้ายก็มีคนพยายามจะแก้กันนะว่าว่ามันไม่ใช่ความผิดของสถาบันมันเป็นความผิดของรัฐบาลแต่ว่าเนี่ยผูกไปด้วยกันโอ้ยต้องส่งร้องไห้น่าสงสารเลยอ่ะพระราชินีควีนนะฮะ
ของเราเนี่ยสถาบันไปช่วยแต่ว่าให้ปิดข่าว
อืม ถูกนั่นนะใช่พี่ของเราก็
แต่ของเขาเนี่ยอุตส่าห์ไปแบบว่าไปเห็นใจประชาชน
เออปิดทองหลังพระ ไปกับรัฐบาลนั่นแหละ
ไอ้นายกก็แหมรู้ทันมากเลยนะคะขอเกาะหลัง
เออไปบัง เข้าใจพี่เอาละครับเป็นบทเรียนเอาไว้ก็เดี๋ยวเรารู้ผลแล้วเรามาว่ากันต่อขอบพระคุณพี่บุญรัตน์มากครับโอกาสหน้าเดี๋ยวเราคุยกันต่อครับสวัสดีครับผม
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand